นี่คือการ พ่นบาตรนะครับผม พ่นสีบาตร แล้วก็เป่าไฟไปด้วย เพื่อความเงางาม หาดูยากนะครับ บาตรครูบาต๊อก แห่งศูนย์ปฏิบัติธรรม แสงทองเจริญธรรม ตำบลนาหลวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ วิธีการพ่นบาตร รับประกันความสวย นี่ครับ บริเวณวัด เป็นวัดป่า วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้กุฏิของครูบาครับ กุฏิครูบา นี่คือบริเวณวัดของเรา ช่วงนี้อากาศร้อนมาก นี่ครับ จากอดีตเคยเป็นแก๊งยากุซ่าครับ
เอาละ พอแล้ว
ตอนนี้หนีลูกหนีเมียมาบวช <laughs> วุ่นวายทางโลกครับ มาปฏิบัติทางธรรมก็วุ่นวายแต่อยู่กับบาตรกับขาบาตรนี่แหละ เออ แล้วก็จะได้กิจนิมนต์มาก็จะเก็บตังค์ไว้ซื้อขาบาตรที่สวย
เผื่อจะได้ไปนิพพาน
เออ จะไปนิพพานจะเอาขาบาตรกับบาตรไปด้วย ก็บอกเขาอยู่ว่านิพพานไม่มีเซเว่นเด้อนิพพาน ลำบากหน่อยนะ นิพพานนะ ไม่มีบุหรี่ขายนะ